ความจริงในเรื่องของ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครผมขอเรียนว่า ในฐานะหัวหน้าพรรค แล้วก็ในฐานะตัวแทนกรรมการบริหารพรรคเนี่ยเราให้ความสำคัญกับพื้นที่กรุงเทพมหานครอย่างยิ่ง ไม่ว่าไม่ใช่เฉพาะตอนผมมาเป็นหัวหน้าพรรคแต่เราให้ความสำคัญมาตั้งแต่อดีตโดยลำดับแม้ว่าบางช่วงเราอาจจะได้ รับ คะแนนนิยมมากบ้างน้อยบ้างอันนั้นก็เป็นปกติก็เช่นเดียวกับพรรคการเมืองอื่นทุกพรรคแต่อย่างน้อยเราเนี่ยก็ถือว่า เป็นพรรคการเมืองที่อยู่คู่กับกรุงเทพมหานครมา ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับ สำหรับ เรื่องผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครพรรค ส่งแน่นอนครับในส่วนของผู้ว่าราชการนะครับและผมเรียนว่าเราตัดสินใจ เลือกตัวผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งแล้วตั้งแต่ถ้าพูดช่วงเวลาง่ายๆก็ไม่ต่ำกว่าหกเดือนแล้วครับ ที่พรรคตัดสินใจผมกับท่านเลขาธิการพรรคก็ประสานงานกันมาตลอดในการพิจารณาเรื่องนี้นะครับและมีข้อตกลงกับผู้สมัคร เสร็จสิ้นไปแล้วเพียงแต่ว่ายังไม่ประกาศชื่อเพราะต้องรอระยะเวลาที่มีความเหมาะสมเพราะจนถึงขณะนี้ ยังไม่ได้มีสัญญาณที่ชัดเจนเลยว่าจะมีการเลือกตั้งผู้ว่าการกรุงเทพมหานคร เมื่อไหร่ ที่ผ่านคอรอมอไปไม่กี่วันเนี่ยก็แค่เลือกตั้งอบต.นะครับซึ่งมันไม่ใช่กรุงเทพมหานครเพราะฉะนั้นอันนั้นก็อาจจะต้อง ดูอีกสักนิดหนึ่งแต่ทั้งหมดไม่ใช่เป็นความลับนะครับ เพียงแต่รอระยะเวลาที่เหมาะสมก็ขอเรียนว่าประชาธิปัตย์ให้ความสำคัญกับพี่น้องชาวกรุงเทพมหานครเสมอแม้เรายังไม่ได้ประกาศตัวผู้สมัครผู้ว่าก็ตามแต่ว่าการจัดเตรียมทีมงานการจัดเตรียมนโยบายได้กำหนดไว้เกือบจะเรียกว่าหลักใหญ่เนี่ยจบจบแล้ว มีความพร้อมแล้วนะครับ
คือทั้ง ทั้ง
นั่นหมายความว่าชื่อที่ออกมาเนี่ยสุชาติทวีใช่หรือไม่ใช่อะคะ
ชื่อที่ออกมาเนี่ย
เออผมไม่ขอตอบได้ไหมครับไม่ใช่ว่าเป็นความลับเล่นตัว
อ่ะ
เรื่องมากไม่ใช่หรอกครับแต่ว่าบางเรื่องเนี่ยก็ต้องรอเวลาที่เหมาะสมนิดนึงตอนนี้ผมได้มอบหมายให้ รองหัวหน้าพรรคกรุงเทพมหานคร กับ
คุณองอาจ
ทีมงานของผู้สมัครรับเลือกตั้งผู้ว่าได้ หารือกัน
ค่ะ
และหาข้อสรุปร่วมกันว่า ควรที่จะประกาศตัวไป เมื่อไหร่ยังไงนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมขอเรียนได้ก็คือว่า ผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นผู้ว่าของเรา เที่ยวนี้เนี่ย เป็นนักบริหารรุ่นใหม่
ค่ะ
นะครับแล้วก็ ใหม่กว่าทุกคนที่ประกาศชื่อไปแล้ว
แปลว่าชื่อฉันนี่คือถ้าเปิดชื่อออกมานี่ร้องอ๋อแล้วก็อาจจะใช่คุณชัชวีหรือไม่นี่ไม่รู้แต่ว่าถ้าชื่อออกมานี่เทียบเท่าหรือว่าเหนือกว่าคุณชัชชาติไหมคะ
มีศักยภาพที่จะบริหารราชการกรุงเทพมหานครไปสู่ความสำเร็จทำให้พี่น้องประชาชนจากกรุงเทพมีความสุขได้ครับและก็มั่นใจได้เพราะมีผลงานด้านการบริหารจัดการ
ศักยภาพ
นะครับเป็นที่ประจักษ์อยู่แล้ว
แล้วในส่วนของทีมรองผู้ว่าเองที่เขาอาจจะเข้ามามีหมดแล้วใช่ไหมคะทีมรองผู้ว่า
นะครับ มาแล้วนะ
ครบแล้วใช่ไหมคะ
ก็มีทีมงานที่ได้เตรียมไปแล้วครับ ส่วนหนึ่งนะครับ
ค่ะ
แม้แต่ผู้สมัครสกก็เตรียมไปแล้ว
อ๋อเตรียมไม่หมดแล้ว
นะครับเกือบเกือบจะหมดห้าสิบเขตแล้วครับแล้วก็ลงพื้นที่ไปแล้วด้วย
กทมนี้ได้ยี่สิบเจ็ดเขตแล้วใช่ไหมคะ
สำหรับ สกมีห้าสิบเขตเราเตรียมไปสี่สิบกว่าเขตนะครับ ผู้สมัครสสสามสิบเขตแต่ว่าอันนี้คงต้องปรับแล้วเพราะว่าถ้าเป็นบัตรสองใบอาจจะเพิ่มมาเป็นสามสิบกว่าเขตอันนั้นก็ จัดผู้สมัครเพิ่มไม่ไม่ไม่มีอะไรเป็นปัญหาเพราะว่าก็มีผู้สนใจลงสมัครเกินจำนวนสามสิบอยู่แล้วนะครับพรรคก็จะพิจารณาต่อไปและสำคัญก็คือ ในฐานะหัวหน้าพรรคผมก็นำทีมกรุงเทพมหานครลงพื้นที่กรุงเทพมาสม่ำเสมอตลอดระยะเวลาหลายเดือนที่ผ่านมาทุกสัปดาห์เลยครับยกเว้นสัปดาห์นี้เนี่ยที่จะต้องมา จุรินทร์ออนทัวร์อันดามันก็เลยอาจจะขาดหายจากกรุงเทพไปบ้างนะครับ